วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้รับมอบหมายจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้เป็นตัวแทนประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม เพื่อเจรจามาร่วมจัดตั้งรัฐบาล โดยในช่วงเย็นของวันนี้แกนนำพรรคก้าวไกล นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายชัยธวัฒน์ตัวตุลาธน นางสาวสิริกัญญาตันสกุล นายพิจารณ์ชวพัฒนพงศ์ โดยได้มีการนัดหมายพูดคุยกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับบรรดาตัวแทนพรรคฝ่ายค้านเดิมที่ร้านเชมิลินกรุงเทพมหานคร โดยนายพิธากล่าวสั้นๆกับผู้สื่อข่าวว่าทุกอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าจะมีการประชุมภายในวันนี้กับหัวหน้าพรรคที่ได้ประกาศไปแล้วว่าความชัดเจนและความเป็นเอกภาพในการทำงานของพวกเราต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดสูญญากาศมากก็จะมีการพูดคุยกันรวมถึงพูดคุยกันเรื่องความคืบหน้าของสถานการณ์ทางการเมืองและการเฉลิมฉลองผลการเลือกตั้งโดยจะมีการจัดการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ย้ำว่ามั่นใจสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยและว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเดินทางมาถึงร้านพร้อมช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับนายพิธาและกล่าวสั้นๆว่าไม่ต้องกังวลเสียงสวเพราะได้คุยกันแล้วกับพรรคพวกที่เป็นสวบ้างพรุ่งนี้เชื่อว่าเรียบร้อยดีจากนั้นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนายโภคินพลกุลประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศพรรคไทยสร้างไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและว่าที่สสจังหวัดน่านนายภูมิธรรมเวชยชัยว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติและแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลรายอื่นๆเดินทางมาถึงร้านเพื่อพูดคุยแนวทางการจัดตั้งรัฐบาล